ท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้ผม <coughs> ก็จะมารีวิวตัวที่ได้จากเอกสุนกงจักรนี่นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเป็นมิ้นท์นะครับ มิ้นท์เผาอะไรไปดูก่อน กันก่อนเถอะโอเค เออ นี่ไม่ต้องสนใจนะ ผมไปเก็บมา มิ้นท์ตัวนี้ มิ้นท์เผากลไก จริงแล้วตัวนี้มัน recharge ประมาณ แปดสิบห้าถึงแปดสิบวิ แปดสิบห้า วิ damage ต่อวิไม่รู้ว่าเป็นหก หกหรือเปล่า damage น่าจะหกนะ แต่ความสามารถของมันนะ มันก็มันอัญเชิญ Spike Rock อะเดี๋ยวเป็น Spike Rock ตัวอะไรเดี๋ยวให้ดูนะ ตัว boost เผ่ากรรไกรใช่ไหมอืม Spike Rock Spike Rock Spike Rock นี่ตัวนี้ มันจะอัญเชิญตัวนี้มาทำ damage นะครับ ซึ่ง damage มันค่อนข้างที่จะแรงนะ แบบดีมากครับ Spike Rock แบบ Spike Rock ที่อัญเชิญออกมาก็โคตรดี มันเป็นแถมมันเป็นตัว boost เผ่าเผ่ากรรไกรอีก ซึ่ง Spike Rock เผ่ากรรไกรพอดี ซึ่งไม่ต้องสงสัยหรอกผมมาด่านนี้ทำไมผมเป็นฟาร์มหลังบ้านมา ไปเริ่มกันเถอะ มาเริ่มกันเถอะการรีวิวเจ้ามิ้นเผาไก่อืม ดูซิว่าในโฆษณาตัวนี้มีเผากรรไกรเปล่าเออมีอยู่ตัวนึงเดี๋ยวดูโฆษณาก่อนแป๊บแล้วสลับไปตัว laser beam เออยังใช้ Twin Sunflower อยู่เลยนะแค่ตัวฟาร์มตังตัวนั้นที่มันไม่ไหวนะต้องรอให้ครบทุกเลนนะเออใช่ตัวนี้ค่าวางสูตรด้วยไอ้แถมไอ้ตัวนี้เป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างที่จะโคตรดีด้วยเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะเออเอออืมเอาทุเรียนไปก่อนคิดว่าไม่รู้ไม่รู้เลยสำหรับตัวนี้มันค่อนข้างจะเอามาต้นเกมได้เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะสามโอ้นี่ไงจานจานเชิญ Spike Rock ออกมา ซึ่งมันก็ก็ที่จะต้นเกมโคตรที่จะดีเลยแบบ Spike Rock ที่โผล่ออกมามันก็ทำ damage โคตรแรงอีกใช่มันอย่างนั้นมันก็มีข้อเสียอยู่ด้วยเรื่องที่มันไม่พวก Spike Rock ไม่สามารถจัดการตัวบินได้ ซึ่งเป็นข้อเสียที่อุบาทว์มาก ข้อเสียที่เอาไว้ไม่เหมาะ แต่ถ้ามีตัวไหนที่เป็นตัวหัวตัวบินมันก็น่าจะ ตัวที่ดีมาก เลิกจัดการทวินซันฟอร์เวิร์ด ได้ไหมเนี่ย เออ เออ เคลียร์ตัวหลังไปบ้องชอย เออ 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 ตีถึง เออ ใช้เป็นตัวดีเนี่ย ไม่ต้องสนใจเลี้ยงข้างล่างหรอก ยังไง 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 เครื่องตัดหญ้ามันเคลียร์ไว้ สโลว์ นั่นไอตัวพวกมันมา ใช่ อินเดียน่าโจรมา ช่างมัน เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะ ให้ดูเริ่มมันเริ่มไม่ไหว มาเริ่มวางกันเลย ดู อีกการถั่วเลเซอร์บีมมันน่าจะ เฮ้ย เดี๋ยวเลิกขโมยตังค์ข้าพเจ้าหน่อยได้ไหม เฮ้ยบัลลังก์วิเศษเท่านั้น no เคลียร์ไม่ทัน โอ้ยเคลียร์ไม่ทัน มันต้องเอา เคลียร์ไม่ทันน่ะ ดูสิว่ามี เออไม่เป็นไรมีแล้วมันก็มี เผ่า ชาโดว์อยู่ ก็เอาเผ่าชาโดว์มาแล้วมาแล้วสำหรับไปเจ้าเม็ดประกอบ โอเคโอเค นี่ไง โอเค ไม่มีพอร์ตกายแล้วว่าอะไร ช่างมันแล้วกันใช้เผ่าชาโดว์ เราต้องมิ้นตัวนี้ไว้ต้นเกมนะ ไม่ต้องเอาวุธหรอกหอนไกลมันก็มีน้อยอยู่แล้วนี่ ยังไงหอนไกลมันก็ยังมีน้อย อยู่แล้วก็ ต้นเกมต้องวางบองชอย เยอะๆล่ะ ในช่วงต้นเกม ยากโดยการที่มันเสกตัวบินมาเนี่ย อย่างเช่นไอ้ตัวพวกเนี้ย ที่สควอชช่วยเคลียร์หน่อย ที่สควอชต้องอืมก่อน เออนี่มาแล้ว ช่วงตัวนี้สำหรับเผ่าชาโดว์น่าจะ ตัวแท้งสำหรับเผ่าชาโดว์นะ เออนี่ไง ผมแทงข้างล่างด้วย ที่สควอชใช่ดิ เออ มันก็เสกซอมบี้มาเยอะเกิน พอชาโดว์มันเริ่มเคลียร์ไม่ไหวกันเลย ทนไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตนะ วันนี้มันยันติได้ปะเนี่ย โอ้ยันติได้ กิสคอร์ส เจ้าตัวนี้มา เจ้าทุเรียน มันกำลังมีปัญหาอะไรกันเนี่ย ต้องวาง มักเม็ดมะกอก ข้างล่าง เออ โอ้ย มาเป็นจุกๆแบบนี้ พี่เบิ้มชอบ เออ เลิกจัดการไอ้พวกตัวตังของข้าพเจ้า ได้ไหม ตัวตังพวกนี้กว่าจะวางได้หลายๆตัว มันกว่าจะนานนะ แต่กว่าจะวางได้ประมาณถึงแถวว่ามันโคตรนาน นานเลยนะ ไอ laser beam มันก็โกง เดี๋ยวนะ เออ เออเม็ดมะกอกเม็ดมะกอก ไม่ทำอะไรเม็ดมะกอกของข้าพเจ้าได้ไหม เม็ดมะกอกของข้าพเจ้าชาโต้ ไม่อยากไปทำได้ไหม <coughs> เม็ดมะกอกมันเป็นของชาโดไปทำได้ไหม เออ นี่แหละคือการรีวิวมิ้นแบบ รีวิวที่ไหน